วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วว่าวันนี้จะพามาให้ดูว่าถ้าเกิดเราต้องการ Output ที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็ใส่ Condition ที่ซับซ้อนขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นเคสการใช้งานจริงเลยโดยสร้าง Line Broadcast สามสิบ วันนะให้กับแบรนด์นะครับคราวที่แล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็แนะนำว่าให้ไปดูคุณจะจับภาพใหญ่ได้เลย ก็คือว่า Input Action แล้วก็ Output มีแค่นี้นะครับ หลักการสำคัญ แล้วเราก็เติมในส่วนของ Condition เข้าไปว่า Condition เราจะให้เงื่อนไขอะไรเรื่องของ role เรื่องของ style เรื่องของ spec นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Input ที่เราจะใส่เข้าไปมี Data อะไร มี Example อะไรนะครับ มี Material อะไร แค่นี้ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้พอมาลงเคสจริงปุ๊บเนี่ย กับความซับซ้อนที่มากขึ้นมันจะ handle ได้แค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เคสจริงก็ประมาณนี้นะ ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดู thread ทั้งหมดเลยว่าผมพิมพ์แล้วผมแก้อะไรยังไงบ้างนะครับผมบอกว่าแบรนด์ของผมขายแชมพูสำหรับผมเสียจงสร้างคอนเทนต์ Line Broadcast ให้ผมหน่อย โดยผมขออธิบายดังนี้นะครับ นี่ก็คือผมจะใส่ Input ใส่ Condition แล้วถูกไหมใน Line Broadcast หนึ่งข้อความประกอบไปด้วยไม่เกินสามบอลลูน ซึ่งนี่คือความเรื่องจริงเลยนะ Line Broadcast หนึ่ง Message จะมีไม่เกินสามบอลลูน ในสองในหนึ่งบอลลูนอาจเป็นได้สามรูปแบบ ซึ่งในความจริงมันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นนะนะ แต่ผมเอาแค่สามรูปแบบนี้ หนึ่งข้อความที่มีความยาวไม่เกินห้าร้อยคำ สองรูปภาพ สาม Line Sticker นะครับ ผมบอกว่าผมอยากได้ Line Broadcast สามสิบ ข้อความเพื่อ keep my customer engaged with my brand นะครับ ก็คือดึงดูดลูกค้าไว้ให้นึกถึงเรานะครับ โดยส่งออกตอนเช้าของทุกวัน วันละหนึ่งข้อความเป็นเวลาหนึ่งเดือน กรุณา อันนี้คือผมกรอกสเปคของ Output ที่ผมต้องการเนาะ กรุณานำส่งคำตอบให้ผมในรูปแบบตาราง โดยคอลัมน์แรกเป็นวัน คอลัมน์ที่สองเป็นบอลลูนที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สามเป็นบอลลูนที่สอง และคอลัมน์ที่สี่เป็นบอลลูนที่สาม คุณ get ไหมใน Line Broadcast ถ้าเกิดใครเคยรับ Line Broadcast เนี่ยเขาจะส่งมาเป็นตึ้งเงี้ย ซึ่งมันจะมีสามเขาเรียกสามบอลลูนหรือคือสามกล่องวะสามกล่องถูกไหมซึ่งซึ่งนั่นน่ะคือหนึ่ง message ของ Line Broadcast นะ มันจะมีได้สามกล่อง ถ้าเขาจะส่งกล่องที่สี่เนี่ย มันจะเป็นอีก message หนึ่งละนะครับ ถ้าเกิดใครอาจจะเป็นลักษณะของเป็นผู้บริโภคอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ได้รู้ว่า อ๋อมิน่าเราชอบส่งมาเป็นชุดๆเงี้ยนะ ผมก็บอกว่าทั้งสามบอลลูนรวมกันเป็นหนึ่งข้อความของแต่ละวัน แล้วก็ให้ให้อธิบายเพิ่มเติมว่าให้ customer engage กับแบรนด์อ่าคราวนี้ ChatGPT ก็ตอบมานะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น intro แหละเหมือนทุกๆ ครั้งนะ เป็นการ recap ว่าเราสั่งอะไร แล้วเขาก็ตอบมาเป็นตารางจริง ๆ นะครับ วันที่หนึ่งเขาให้ข้อความว่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเส้นผมที่สดชื่น แล้วเขาก็บอกว่าตรงรูปภาพเขาก็บอกว่าให้เป็นรูปภาพแชมพูของแบรนด์คุณ แล้วตรงสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์ที่แสดงความสดชื่น ผมก็เออชอบใจเนาะชอบใจ แล้วเขาก็ปิด ending บทสรุปจบนะอ่าผมก็บอกว่าเอ้ยวิธีคิดคุณถูกต้องแล้ว ผมบอก ChatGPT ว่ามาถูกทางแล้ว แต่ว่าเนี่ยเขาส่งมาวันที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หายไปเลยแล้วก็มาวันที่ สามสิบ ผมบอกว่าขอดูตารางเต็มสำหรับ สามสิบ วันนะวิธีคิดถูกต้องแล้วแต่ขอดูตารางเต็มสำหรับ สามสิบ วัน เขาก็มาเนี่ยมาใหม่ปุ๊บคราวนี้ก็จะส่งมาไล่มาเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ ผมก็ขี้เกียจรอแล้วเพราะผมคิดขึ้นมาได้ว่าไอ้สติกเกอร์รักษาผมทุกวันเนี่ยหรือไอ้ไอ้สติกเกอร์เลือกได้ตามต้องการเนี่ยมันมันเป็นยังไงวะเราว่านี่คือการใช้งานจริงเลยนะเออก็คุณว่ามันเป็นยังไง มันไม่มีนึกออกไหมอ่ะพอมันไม่มีปุ๊บผมก็มาแก้ ผมก็บอกว่าผมเติม ข้อ สี่ ลงไปสติกเกอร์มี สี่ แบบ หนึ่ง สวัสดีครับ สอง ขอบคุณครับ สาม ทำอะไรอยู่ครับ สี่ สบายดีไหมครับ คุณนึกออกไหมเรามีสติกเกอร์พวกนี้จริงๆเนาะคุณอาจจะใช้สติกเกอร์ในของ Line ก็ได้ หรือคุณแบรนด์คุณอาจจะมีสติกเกอร์ชุดนี้อยู่จริง ๆ ถูกไหมอ่าเราก็เปลี่ยนแล้วผมก็ส่งคำสั่งเขาเข้าไปใหม่ ผมส่งคำสั่งเข้าไปใหม่ปุ๊บคุณสังเกตคำตอบ ตรงสติกเกอร์เขาจะมีสติกเกอร์สวัสดีครับ สติกเกอร์ขอบคุณครับ เขาเข้าใจตามที่เราสั่งเขาก็จะเปลี่ยน pattern ของคำตอบถูกไหมครับ คราวนี้คุณก็เริ่มเข้าที่เข้าทางละเออไม่ไม่นั่นละ เสร็จปุ๊บ ผมก็ยังรู้สึกว่าอ่าที่เขามาที่เขาส่งมาเนี่ย ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเค ผมก็บอกเขาว่า มีจุดเด่นคือแก้ปัญหาผมเสียได้จริง เพราะมีสารสกัดเปลือกทุเรียน สิ่งที่ผมคิดคืออะไร ผมรู้สึกว่าเขายังไม่มี input เพียงพอนะ พอเขา gen มาได้ เจ็ดคำตอบ ผมรู้สึกเฮ้ยไม่ใช่ละ มันโล่งโจ้งเหลือเกิน มันไม่ไม่โล่งโจ้งเหลือเกิน ผมก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าแชมพูของเราเนี่ยนะครับแบรนด์ขายแชมพูสำหรับผมเสียที่มีจุดเด่นคือแก้ปัญหาผมเสียได้จริงเพราะมีสารสกัดจากเปลือกทุเรียนที่ผมมั่วขึ้นมาเนาะแต่ผมจะพอยให้คุณเห็นว่าในความเป็นจริงพอทำงานจริงๆ คุณก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องเพิ่ม Input เข้าไป เพราะ Line จินตนาการไม่ได้เพราะ Input น้อยไป ผมก็บอกว่ามันแก้ปัญหาผมเสียได้จริงเพราะมีสารสกัดจากเปลือกทุเรียนถูกไหมคราวนี้มาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเขามาละเทคเขาบอกว่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยผมสวยด้วยเปลือกเริ่มต้นวันใหม่ด้วยผมสวยด้วยเปลือกทุเรียนเนี่ยอันนี้แสดงว่าพอเราใส่ Input เรื่องเปลือกทุเรียนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนั่นละอ่ะประโยชน์ของเปลือกทุเรียนสำหรับผมเสียเห็นไหม นี่คือพอตอนทำงานจริงผมว่ามันก็จะเป็นเงี้ยนะ แล้วก็ผมก็ยัง notice อีกว่า เอ้ย มันสั้นไปหรือเปล่า มันไอตรงเทคอะมันเราเพราะไลน์เวลาคุณนึกออกไหมเขาส่งมาเขาจะเขียนไม่ได้อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่เขาจะไม่ได้สั้นแบบนี้ถูกไหมถ้าใครรับพวก Line broadcast จากแบรนด์ต่างๆ ผมก็ไปเติมข้อ ห้า อย่าลืมที่จะใช้ประโยชน์ของหนึ่งบอลลูนให้สูงสุดโดยเขียนเทคให้ยาวใกล้เคียง ห้าร้อย คำ อ้าวคราวนี้มาก็มาจริงๆ เทคก็ยาวขึ้นเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดูแลเส้นผมของคุณด้วยแชมพูที่มีสารสกัดจากเปลือกทุเรียนจุดๆๆวงเล็บต่อ ห้าร้อย คำ ผมว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ ผมต้องการเต็มๆเลย ผมต้องการ ห้าร้อย คำเขียนให้จบไปเลย ผมก็บอกว่าอย่าเขียนว่าต่อ ห้าร้อย คำเขียนมาตารางให้ครบถ้วนเลย เขาตอบกลับมาเขาก็เปลี่ยนไม่เอาไม่เขียนคำว่าต่อห้าร้อยคำแต่เขียนว่าข้อความยาว ห้าร้อย คำแทน ผมก็เฮ้ยทำไมอย่างนี้ สุดท้ายอ่าผมก็เลยบอกว่าไปเติมตรงนี้ตรง output ถูกไหมตรง output ตรงนี้คือพวก condition ทั้งหลาย ตรง output ผมสังเกตว่าผมจะแยก output ที่ผมต้องการไว้ข้างล่าง condition ผมไว้ข้างบนหมดเลย ผมก็มาบอกว่าเติมตรง output ว่าและที่สำคัญจงตอบมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในตารางเลย โดยไม่ต้องให้ไปอ่านต่อคิดต่อที่ไหนอีก ผมก็ลองอีกทีหนึ่งเพราะว่าทำไมไม่นั่น เขาก็ตอบมา ผมก็รู้สึกว่ามันยาวขึ้น แต่ว่าผมก็เบรกก่อนนะ เบรกก่อนแล้วพอผมมาอ่านตรง สังเกตว่าตอนก่อนหน้านี้ผมเบรกมันก่อนเบรกมันก่อนโดยผมไม่ได้ฟังให้สุด แต่ว่าพออันนี้ผมปล่อยให้มันตอบจนครบอ่ะ ก็จริงๆเขาพยายามจะอธิบายผมตอน ending ของของของเขาอะว่าข้อความในหนึ่งบอลลูนที่ระบุว่าข้อความยาว ห้าร้อย คำนั้น คือเขาต้องการสื่อว่าควรเติมให้ครบ ห้าร้อย คำ เนื่องจากว่าเขามีข้อจำกัดในการแสดงข้อมูลในตารางนี้ จึงไม่สามารถเขียน ห้าร้อย คำได้ ว่าง่ายๆคือจริงๆ ChatGPT เขาเขียน ห้าร้อย คำได้ แต่เขาการแสดงผลในตารางเนี่ยเขาให้ให้เขาแสดงทั้ง ห้าร้อย คำอะไม่ได้ ผมว่าอ้าวแล้วผมจะแก้ปัญหาไงต่อ เอาจริงผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงนะ ถ้าถ้าในตารางเขาไม่ยอมแสดงผลเกิน ห้าร้อย คำ วิธีแก้ปัญหาของผมก็ ก็ง่ายๆเลยผมก็เปลี่ยนไปใช้ Bard แทนนะ ผมก็เปลี่ยนไปใช้ Bard แล้วผมก็ก๊อปทั้งหมดเนี้ยแล้วก็ใส่โยนลง Bard เลย ปรากฏว่า Bard ออกมาเนี่ยหนึ่งธันวาคม สวัสดีครับค่ะ ลูกค้าคนสำคัญของเรา อากาศหนาวแล้วนะครับค่ะ อย่าลืมดูแลเส้นผมให้แข็งแรง แล้วบอกว่าให้ใส่รูปภาพผมสวยๆ สุขภาพดี เฮ้ย ผมว่า work ว่ะ เนี่ย แค่เนี้ยผมจบละ แล้วเขาก็ไล่มา สองสาม ธันวาคมอะไรไงอะถูกปะ แล้วก็บางอันเขาก็จะบอกว่า เคล็ดลับผมสวยสุขภาพดีง่ายๆ แค่สระผมด้วยแชมพูที่มีสารสกัดจากเปลือกทุเรียน ปราศจากสารเคมีอันตรายอ่อนโยนต่อสุขภาพเส้นผม แล้วก็ให้ใช้ให้ใช้สติกเกอร์สวัสดีครับ เนี่ยจบละ เพราะนั้น สำหรับใครที่ต้องทำ Line โอ เอ ผมว่าคุณน่าจะได้ไอเดียมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเนี่ยผมว่างานคุณก็เสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะใช่ไหมฮะ ของทั้งเดือนด้วยนะ แล้วก็ภาพคุณก็ส่งให้ทีมกราฟิกอะไปทำภาพมาไปหาภาพมาตามนี้แค่นี้เองสำหรับใครที่เป็น content creator นะ ผมว่าเอ่อพอ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงกำลังใช้ตัวนี้อยู่เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณมากครับ